ป้าแต๋นไม่รอดตามลุงพล ถูกแจ้ง2ข้อหาหนักร่วมกระทำผิดคดีน้องชมพู่ เมื่อวานนี้นะคะ 2 กันยา 2564 มีรายงานข่าวว่า นางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นภรรยานายชัยพลวิภา หรือว่าลุงพล ถูกแจ้งข้อหาจากคดีน้องชมพู่ โดยมีการเรียกเข้ารับแจ้งข้อกล่าวหาในวันเสาร์ที่ 4 นี้ ซึ่งเป็นข้อหาร่วมกระทำความผิดกับผู้ต้องหา โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของเด็กหญิงอรวรรณหรือน้องชมพู่นะคะ โดยสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทางตำรวจได้เชิญลุงพลไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในข้อหาเจตนาฆ่า ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ต่อมาอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้ปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายในสอบสำนวน โดยมีเหตุอันควรเชื่อว่า นางสาวสมพรหรือป้าแต๋นได้ร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหา โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตามป.จุดวิอาญามาตรา 150 ค่ะ นอกจากนี้ยังถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา 83 ประมวลกฎหมายอาญาซึ่งบัญญัติว่า ในกรณีความผิดใดเกิดขึ้น โดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกัน เป็นตัวการต้องระวางโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น โดยให้ส่งเอกสารหลักฐานและเรียกป้าแต๋นเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 4 ที่สภ.กกตูม อำเภอดงหลวงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เราจะนำเสนอข่าวคืบหน้าในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ